เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนไปหาเลาะสันตอกนะครับยิงหนูนะครับ สุพรรณบุรีหวานเจี๊ยบนะครับวันนี้มากับอาจารย์แชมป์2คนนะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยหาเลาะยิงหนูกันครับผม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าเซเว่นไปหาซื้อของกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ตาแชมป์นะครับโอ้โหโม่งเมืองเลยไม่มีอะไรเลยโม่คุมหน้าไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยจะได้เห็นความหล่อ
เข้าหมายครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โอ้ไม่ได้เห็นหรอก อย่ายุง น้องเห็นพี่มาน้อง
ไป ลุยเดี๋ยวดิแป๊บนึง
ดูที่ดิเดี๋ยวพาเข้าจุดเลย
จุดมังเลยใช่ไหม
ท้องขาวอ่ะป่ะ
ฮะสับแหลกหมดเลยอะไรเข้ามา
ท้องขาวอย่างพังอ่ะ มหาศาล
สับแหลกหมดละ
เที่ยวแล้วท้องขาวแม่งเป็นร้อย
ไปครับหลังจากที่เราซื้อของในเซเว่นเสร็จแล้วก็เตรียมตัว พาเข้าหมายครับผม
จานแชมป์นะครับผม
หมายอาจารย์แชมป์เขานะครับเขาพาเข้านะครับผม เขาบอกอย่างพังหรือว่างั้นเดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าจะมีตัวให้ผมได้สับบ้างไหม
สุพรรณบุรีหวานเจี๊ยบ
<laughs> ลุย เอาละครับผมถึงหมายแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์แชมป์เขา สำรวจก่อน <laughs> เดี๋ยวผมขอตุนทะเบียนก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์แชมป์เขา ใส่ก่อนผมตุนทะเบียนก่อน เดี๋ยวค่อยลุย <laughs> โอเคครับผมขอให้มันมานะคืนนี้ จุดยากันยุงตามตัวก่อนครับ กับที่ใส่เนี่ย พกพานะครับไม่งั้นไม่ไหวยุงเยอะ ไปครับเพื่อนๆเตรียมตัวเรียบร้อย
เมื่อกี้แชมป์ไม่ทันแล้ว
ลุยตรงนี้คืออาจารย์แชมป์เข้าสั่นไปนะครับพี่แชมป์เข้าสั่นไปแล้วตะกี้นะครับแล้วเขาก็ ไปก่อนผมนะผมมัวแต่กินขนมอยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> ต้องลองท้องไปก่อนหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยว่ารีบออกมานะครับผม ดึงยางขึ้นแล้วครับแล้วก็ไปหาจุดยืนที่มันได้เปรียบหนูนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว โดนปะวะ ร้อยโดนอะไรวะน่ะ โหทะลุไส้ปะวะ เรียบร้อยครับมาแล้วแต้มแรกของเรา เป็นหนูท้องขาวนะครับผม <laughs> สับแหลกอะไรเข้ามาสับแหลกปะเนี่ย <laughs>
หนอน ไส้แตกแล้ว โอ้โหไม้สวยชิบหายเลยไม้นี้ จะมีตัวปะวะจะมีตัวไหมเนี่ย ตีไฟ โคตรไว แม่งติด safe ปืนติด safe พี่
เรียบร้อยม้วนอ้อยเงาะ คือเกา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  <laughs> เรียบร้อยครับผม แล้วจังหวะนี้นะครับมันเข้ามาอีกตัวนึงนะผมก็รีบขึ้นปืนเลยนะเล็งยิงเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> มาอีกตัวนะครับผม วิ่งมาอีกตัว <laughs> แต่เอาไม่ได้เอาได้แค่นี้แหละเอาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> นู่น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 มันวิ่งมานู่นนู่นนู่น อ๋อลูกดอกหมด เซ็ง
โดนป่ะน่ะ โดน ลูกหนูเฮ้ย กูนึกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
พอหนูเข้าก็ลนเลยครับทิ้งตอกเลยครับผมรีบขึ้นปืนใหญ่เลย
อย่าลน
<laughs> เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยดูติ
ใส่ดอกไม่ทัน
สรุปคือผลสุดท้ายก็ไม่ได้ยิง อย่างไว เอ้ยไม่ได้ยิงนะครับตัวที่เขาวิ่งเข้ามาอีกตัวนึงมันโอ้น่ะทำท่าทำทางจะยิงไม่ได้ยิงหรอก <laughs> ดูทรงแล้ว ไอ้
เรียบร้อยครับเพื่อนๆร้อย กระโดด อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม ก็คงงอหมดแล้ว ยิงขา โหเพื่อนสั่นจนตอกหลุด
ยังไงเพื่อนๆสั่นจนตอกหลุดอ่ะคิดดูอ่ะ <laughs> โหดที่เป่งเลยสั่นตอกหลุดอ่ะพี่น้องดูโอ้โห
ดูตอก ตกน้ำ
โหดจัดสั่นจนตอกหลุด ไม่ได้ยิงได้ไงเนี่ยโอ้โห สุดจัดจานแมน แน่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 ใครบอกตอกสั่นเข้าแต่หนู พี่งูเข้านะฮะเลื้อยไปนู่นนู่นเขียวหางไหมนะครับเขียวหางไหมหรือเปล่าแต่เป็นสีเขียวงูเขียวนั่นแหละเออช่างมันเถอะ มานับกันก่อนนะแต่เรามานับกันก่อนนะครับ มาพักผ่อนกันก่อนครับสรุปผลงานกันก่อนโอ้โหท้องขาวล้วน
โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 แต้ม
ก็มึงบอกให้ยิงตัวเล็กไง
ยิงมาเหอะ
โถ่ไอ้เหี้ยรุ่นเนี้ยโอ้โหเป็น10
แน่ <laughs> คำพูด
ก็มึงบอกตัวเล็กอย่ามายิง
คำพูดคำพูด มีคำ
เป็นไงครับพูดอาจารย์ผมเป็นไงครับอาจารย์ผมไม่ได้หาคำพูด <laughs> บอกไม่ยิงตัวเล็กไม่ยิงไง <laughs> สับแรกหมดแล้วเข้ามาอาจารย์แมนสับแรก
ไป
ไปเอากองถ่ายรูป
ก่อนลงปืนก่อน
ขี้เกียจแล้วอะไรเพิ่งจะ 3-4 ทุ่มเอง
ดูเวลาดิกลับนอน
กบไม่ต้องทุบแล้ว
ฮะ
ทุบไม่ต้องทุบหรอกมัดไว้งั้นนะมันตายเนี่ยเฮามีแชมป์นะครับ นี่ของจานแชมป์นะครับโอ้โหเดี๋ยวบอกไม่ได้ไงเนี่ยอะไรเนี่ย
เท่เท่เท่ ได้หนูใหญ่มา2 ตัวไง
1 2 3 4กบตัวนึงฮะ อาจารย์แชมป์นะยิงหนูใหญ่นะฮะ ยิงตรงไหนเนี่ย
ฮะ
ยิงตรงไหน
ก็หลอกๆไปตามนั้นแหละ
เอาจริงยิงตรงไหนตัวเนี้ย
จำได้แล้ว เนี่ย ก็บอกว่าหนูไอ้นั่นอย่าไปยิง
โอ้ถอยไซส์เดียวกันเลย 1แต้ม2แต้ม3 4แต้ม
ตัว
อาจารย์แชมป์ <laughs> หมานคือเก่า
หวานคือเก่า
โถ
ปาดเอาใส่ กลับไป
กินน้ำกินท่าพักผ่อนก่อนนะครับ
ออกประเทศได้
<laughs> อาจารย์เทพ โถตอกจานอะไรเนี่ย ฮะ ตอกหมานจานอะไรเนี่ย
โพ10 โพขาว
โอ้เสียงดีซะด้วย
โอ้ เสียงนี้ไว้อ้อนนี่นี่นี่
เม็ดแตงนะฮะเม็ดแตงนะฮะ
นี่นี่นี่
ของแท้หลอกยิงไอ้แผงมาตวงแล้วทุกใหญ่ <laughs> อาจารย์แชมป์เรา เสียงดีซะด้วย
นี่มึงฟังเสียงอันนี้ เนี่ยถ้าเงียบๆนะ อันนี้ละเอียดยิบเลยเสียง
เสียงดีจ้า ลมอย่างนี้ใช้ไม่ได้พี่
นะ โอ้โหเสียงนี่แบบไม่ต้องพูดกันอะ
ต้องสั่นในเปล่าไอ้เมียบเนี่ย
เนี่ยเสียงละเอียด
ใบ3 มิลได้มั้งเนี่ย
นะ
เดี๋ยวไปเทสดิ
เส้นมันเล็ก เสียงมันละเอียดยิบเสีย
โอ้ย หมดดอกแล้ว มหาศาลเลย3 4 5ตัววิ่งมา เก็บก่อนหมดดอกแล้วครับยิงทิ้งตรงนี้ตัวนี่ 3 4 5ตัววิ่งมา โอ้โห เดี๋ยวหนูใหญ่ตวงเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวนับ มันเก็บก่อน102แต้ม ดอกเป็น2ดอก ไป ตัว เรียบร้อย ตัวเด้ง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 เข้ามา ไม่ลองเลยตัวนี้ นี่ ที่หนูไม่เข้า นี่ไง ไปนอน ร้อย อยู่คุก อย่างเชื่อง ไปแล้ว
มาเพื่อนๆเราก็ เอาละเอาพอสมควรนะครับเที่ยงคืนนะครับอาจารย์พา
สองคนกับอาจารย์แชมป์ครับ
กลับนะครับผมไม่ไหวนะครับไม่ค่อยสบายด้วยนะครับอาจารย์แชมป์
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้ว 5 ทุ่ม 4 ทุ่มประมาณ4 ทุ่มครึ่ง
อาการแย่นะครับก็เลยต้องกลับก่อนนะครับประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนประมาณนี้นะครับผม
5 ทุ่มประมาณไม่เกิน5 ทุ่ม กลับแล้วครับ
ไป
อาจารย์ไม่ไหวอาจารย์ปวดหลัง
กลับกันก่อนเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านนะครับว่าได้กี่แต้มนะครับผม
ว่าครับ
ไป คลิปหน้าว่ากันใหม่
นี่ฮะได้ทั้งหมด19แต้มนะครับ ชั่งแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้4 โลครึ่งนะ เนี่ยทั้งหมดเลย4 โลครึ่งครับ19แต้มนะครับ เรายังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวมาทำตอนเช้าไอ้ ไม่รู้ว่าที่ไปดัก มันจะมีเพิ่มไหม แล้วครับก็เรียบร้อยนะครับผม กับ ยิงหนูสันตอกยิงหนูนะครับเมื่อกี้ออกไปได้ใหม่ตัวหนึ่งนะครับผม โอ้ยโอเคครับผม สำหรับการยิงหนูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพื่อนๆนะครับสันตอกยิงหนูนะครับผม โอเคสุพรรณหวานเจี๊ยบนะครับผม คืนนี้ผมขอหลับก่อนไม่ไหวละ <laughs> ครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคลิปหน้า จะทำอะไรกันต่อเดี๋ยว ไปดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม หูเลือดเต็มมือครับไอ้เหี้ย สับแรกอะ <laughs> บ๊ายบาย